ครับก็ <laughs> นิดนึงครับนิดนึงใช่ครับ
ยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยกับปันปันหรือว่ายังไง
ครับมันก็เหมือนก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆครับแต่ตั้งแต่เหมือนก็มาเจอกันตอนฮอร์โมนซีซั่น2อะไรเงี้ยมันก็มีช่วงเวลาแบบเวิร์กช็อปเริ่มเปิดกล้องอะไรเงี้ยครับมันก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นมาครับ
เหมือนเราเป็นคนเข้าไปเริ่มคุย
ครับแหมเราก็เป็นผู้ชายนะ <laughs> ก็คงต้องอย่างนั้นอยู่แล้วครับใช่ครับ
เป็นไงคะดีขึ้นกว่าเดิมไหม
ก็ ดีนะครับมันดีช่วงนี้มันดีครับ
ถือว่าพัฒนาขึ้นเนาะ
พัฒนาขึ้นครับ
สำหรับความสัมพันธ์ตอนนี้เราเรียกว่าอะไรดี
อืมยังไม่ได้มีคำจำกัดความอะไรนะแต่ผมแค่รู้สึกว่าเขาก็พิเศษสำหรับผมอะไรเงี้ยใช่ครับแล้วก็รู้สึกว่า ตื่นมาก็เหมือนมีเรื่องอะไรมีอะไรก็แชร์กันปรึกษากันอะไรเงี้ยครับ ก็คุยนะครับใช่ครับ ครับใช่ครับ
มีโอกาสได้เจอกับคุณพ่อน้องด้วย
มีโอกาสครับ
เป็นไงคะไฟเขียว
เออไม่กล้าบอกว่าไฟเขียวอะไรอย่างนี้นะคะแต่ก็บอกก็มีอะไรเหมือนน้องก็ยังอยู่ในช่วงแบบ น้องเขาก็เด็กกับเราหนึ่งแล้วก็ยังเต็มตัวเข้ามหาลัยด้วยมีอะไรก็ช่วยแชร์คุณพ่ออะไรเงี้ยเหมือนแบบก็ช่วยดูน้องเขาเท่าที่ทำได้อะครับ
เรียกได้ว่าคบหาดูใจเนาะ
อะไรนะครับ
คบหาดูใจ
ก็คุยอะครับคุยใช่ครับ
มาทำไมเราถึงตัดสินใจกลับไปคุยกับน้องอีกรอบนึง
อืม คือเรื่องอย่างเงี้ยมันสำหรับตัวผมมันรู้สึกว่ามันไปคิด ตัดสินใจอะไรไม่ได้มันตามความรู้สึกมากกว่าครับถ้ารู้สึกว่าเราอยู่คุยกับคนคนนี้แล้วเรามีความสุขอะไรเงี้ยเราก็คุยอะครับใช่
เหมือนเราก็โชว์รูปหวานในไอจีตลอด
อ๋อ ไม่ได้ตั้งใจจะเป็นโชว์รูปคู่อะไรเงี้ยนะครับแต่แค่แบบลงเฉยๆอะไรเงี้ยครับแบบถ่ายด้วยกันแล้วแบบรูปนี้มันก็โอเคนะอะไรเงี้ยก็เลยลง
สำหรับแฟนคลับเป็นไงบ้างคะเขา
ก็แฟนคลับก็เชียร์นะผมว่าส่วนใหญ่ก็เชียร์แต่ผมไม่รู้ว่าทั้งหมดเป็นยังไงนะครับแต่ก็แบบก็ดีใจที่ แฟนคลับเข้าใจเราแล้วเราก็เข้าใจทุกๆคนอะไรเงี้ยทุกอย่างก็เหมือนเดิมนะครับผมว่าตอนนี้ผมเจอแฟนคลับผมก็รู้สึกเหมือนเดิมอยู่แล้วครับ อ๋อก็มีครับมีไปกินข้าวครับใช่
แล้วโอกาสจะพัฒนาเรียกว่าแฟนล่ะ
อ๋อค่อยๆนะคือยังไม่ได้ไปวางถึงตรงไหนตรงไหนอะไรเงี้ยแต่แบบ มันต้องใช้เวลาเพราะว่าเรื่องอย่างนี้แบบเวลามันพิสูจน์อะไรได้หลายๆอย่างอะไรเงี้ยในแง่ของความสัมพันธ์นะครับมันก็ค่อยๆค่อยๆไปดีกว่าแล้วแบบช่วงนี้น้องก็โฟกัสกับการเข้ามหาลัยมากกว่าด้วยแล้วก็ผมก็ปี4แล้วด้วยก็ต้องเรียนหนักขึ้นอะไรเงี้ยครับ
เหมือนตอนนี้ทั้งคู่ก็แบบเปิดเผยมากขึ้นมีการพูดคุยกันหรือว่า
คืออะไรนะฮะ
เปิดตัวมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อก็ไม่ได้ปิดอยู่แล้วครับใช่ไม่ได้ปิดครับก็ เป็นยังไงคือเวลาเราไปห้างเนี่ยเราไม่ได้แบบว่าไปแอบไปนู่นไปนี่ผมก็เดินกันเหมือนวัยรุ่นปกติแล้วครับทั่วไปใช่ครับ
อย่างนี้ต้องปรับตัวเข้าหากันเยอะไหมคะเพราะว่าครั้งแรกก็เรามีการทะเลาะกัน
อ๋อ เออถ้าเป็นเรื่องของอดีตก็ผมว่าก็เป็นอดีตเลยเนอะแต่คือแบบเหมือนตอนนี้แบบ เมื่อก่อนผมก็เด็กแหละผมพูดถึงตัวผมเองแล้วกันแบบผมก็ค่อยๆโตแล้วเหมือนแบบได้เรียนรู้อะไรมากขึ้นแล้วแบบเหมือนเราก็เปิดใจแล้วก็เข้าใจอีกฝ่ายมากขึ้นด้วยอะไรเงี้ยต่างคนต่างแบบเข้าใจกันมากขึ้นอะไรเงี้ยมันก็ ดีนะครับ
คิดว่าอะไรที่แบบกลับให้เรากลับมาจูนกันอีกครั้งหนึ่ง
เออ มันสมมติว่าผมสำหรับผมรู้สึกว่าเวลาแบบ เหมือนใครที่มันแบบรู้สึกว่าเออเขาพิเศษกับเรามีอิทธิพลกับเราอะไรเงี้ยแบบเวลาเขาทำอะไรเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยแต่มันกลับรู้สึกพิเศษอะไรเงี้ยครับก็คงเป็นความรู้สึกนี้มากกว่าที่แบบเออเป็นตัวทำให้เราว่าถามตัวเองว่าเออเรายังรู้สึกพิเศษอยู่ไหมอะไรเงี้ย
คนที่ใช่ก็คือใช่
ครับใช่ฮะ